โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรก 3 คู่เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกหมดเลยนะครับแต่เริ่มที่เวลา 2 ทุ่มในลีก B กลุ่ม 3 คาซัคสถานอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอสโลเวเนียจ่าฝูงนะครับคาซักมีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกแพ้ออสเตรียมาเละ 0-4 นะครับ มีมักซิมชาโมโรรอฟ รามาซานโอราซอฟนะครับกองหน้าเป็นบาริชานอิสลามการครับ เจอกับสโลเวเนียจ่าฝูงมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกไปแพ้นอร์เวย์มาเละ 0-3 นะครับ ทีมี่เอลสนิกคู่หน้าเป็นเบนจามินเซโก้กับอันดาสปอร่าครับ นัดแรกเจอกันสโลเวเนียเปิดบ้านถล่ม 3-0 คู่นี้ก่อนเกมสโลเวเนียบุกมาเป็นต่อ ดูแล้วเนี่ยสโลเวเนียกองหน้าคมจริงนะครับหน้าวัดใจเชสโก้กับสปอร่าครับสโลเวเนียมีโอกาสสูงจะบุกไปเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์สโลเวเนียนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 1:45 ไปลีกบีกลุ่ม 2 ครับกรีซจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอไอร์แลนด์อันดับ 3 กรีซชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็ม เกมล่าสุดบุกชนะอังกฤษมา 2-1 นะครับจอร์จอสมาซูรัสอนาตาซิออสบาคาเซตัสกองหน้าเป็นวานเจลิสพาบลิดิสกองหน้าตัวเก่งจากเบนฟิก้านะครับนัดที่แล้วก็ยิง 2 ลูกแสงกฤษในขณะที่ไอร์แลนด์ มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกชนะฟินแลนด์ 2-1 นะครับนาธานคอนลินคุมเกมรับตรงกลางโรบบี้เบรดี้จอชคัลเลนกองหน้าอีแวนเฟอร์กูสันจากไบรตันนะครับนัดแรกกรีซบุกชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมกรีซเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วไอร์แลนด์อาจจะดีในบ้านแต่เล่นเยือนมีปัญหาแน่กรีซชั่วโมงนี้ลงตัวจริงๆนะครับวัดใจกรีซเจ้าบ้านมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับปิดท้ายในลีก C กลุ่ม 4 นะครับตี 1:45 เหมือนกันหมู่เกาะแฟโรอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอลัตเวียอันดับ 3 หมู่เกาะแฟโรมี 2 แต้มจากการเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาร์เมเนียมา 2-2 นะครับ มีฮันโซเวนเซนโซวีวัตฮัมรีกองหน้าเป็นโยอันเอ็ดมุนซันกองหน้าตัวเก่งนะครับ เจอกับลัตเวียก็มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับมาซิโดเนียมา 0-3 นะครับ มียานิส อัคคาเนียกเคลเซ่เซลอนดอนกองหน้าเป็นวลาดิสลาฟกุสโคสกี้นะครับ นัดแรกเจอกันลัตเวียเปิดบ้านชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองหมู่เกาะแฟโรเป็นต่อเล็กน้อยแต่พี่เจตมองว่าเกรดบอลใกล้เคียงนะครับมีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจลัตเวียทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบที่สโลเวเนียกรีซและลัตเวียครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย